วิชาภาษาไทยน่ารู้ ปริศนาคำทาย ตัวฉันคือใคร เล็กใหญ่หลากสี เลื้อยไวเร็วรี่ มีพิษร้ายเอ่ย คือพยัญชนะตัวใดคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ งองูงอ งองูงอ งองูออกเสียงว่างอ คำคล้องจอง งองูเลื้อยไว เคลื่อนไหวเร็วรี่ ระวังให้ดี มีพิษร้ายเอ่ย ต่อมาเป็นวิธีการเขียนงองูค่ะ มาฝึกเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ โดยเริ่มจากม้วนหัวกลม ขีดเส้นตรงลงมา และขีดเฉียงขึ้นไป อีกครั้งนะคะ ม้วนหัวกลม ขีดเส้นตรงลงมา และขีดเฉียงขึ้นไป เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆช่วยกันตามหาว่ามีงองูอยู่ตรงไหนบ้าง มีใครเห็นแล้วบ้างคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ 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 ตรงไหนอีกคะ เก่งมากเลยค่ะ และตัวสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆดูว่าภาพนี้ตรงกับพยัญชนะตัวใด กอไก่กอ งองูงอ หรือคอควายคอ ภาพนี้ตรงกับพยัญชนะตัวใดคะ ถูกต้องค่ะ งองูงอ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านและฝึกเขียนกันด้วยนะคะ